รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และผู้ติดตามของเฮฮาวันพีชทุกๆท่านนะฮะ
อ่ะ สวัสดีครับ เอ่อวันนี้ผมก็จะมีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆได้ ร่วมสนุกกันนะครับ ถึงสองกิจกรรม อ่ะ มาเริ่มที่กิจกรรมแรก กิจกรรมเดิมครับ แจกเหมือนเดิม อ่ะ คราวนี้แจกจินเบ กับ ลูกพี่ของเราเองคล็อกโคไดครับ อ่า ครับ กิจกรรมของเราเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้จะจับรางวัลอ่า จะจับรางวัลตัวละครั้งนะครับ จะไม่จับพร้อมกันแล้ว อ่า ตัวนี้จะจับสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือน สิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนมีนาคม อ่า สิ้นเดือนมีนาคมจะจับคล็อกโคไดก่อนนะฮะ แล้วก็สิ้นเดือนเมษายนจะจับจินเบต่อนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้นะครับ กิจกรรมของเราเงื่อนไขกิจกรรมของเรามีอยู่ว่า เพียงทุกท่านแชร์วิดีโอนี้ที่หน้าแฟนเพจของเรา ก็มีโอกาสได้รับตุ๊กตาโมเดลสองตัวนี้เลยนะครับ อ่า ในในแต่ละวันท่านสามารถแชร์ได้ไม่เกินห้าครั้งนะครับ เช่นเดียวกับกิจกรรมเดิมนั่นแหละครับ โดยเราจะจับสุ่มฉลากแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมเลย อ่า ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีและร่วมกิจกรรมของเราด้วยนะครับ แล้วมาต่อด้วยกิจกรรมที่สองของเรานะครับ กิจกรรมที่สองของเรามีอยู่ว่า ตอนนี้ผมเองคิดไม่ออกครับว่าผมจะทำเรื่องอะไรดี จะตั้งทฤษฎีหรือจะมนหรือว่าจะมโนเรื่องอะไรดี อ่ะก็เลยให้เพื่อนๆช่วยคิดให้หน่อยละกันนะครับ ว่าอยากให้ผมทำเรื่องอะไร ก็กิจกรรมง่ายๆนะครับ เพียงท่านมาเม้นใต้โพสต์นี้ครับ ว่าอยากให้ทำเรื่องอะไร เรื่องไหนที่ได้รับการโหวตมากที่สุด ผมก็จะทำเรื่องนั้นครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะผมลืมไปเลย อ่ะวันนี้ก็แรงตายฟังสกีดนะครับ ถึง อ่ามันเบื่อดีอะเลี้ยงไม่ขายออกกับมึงมาดิ ถ้าไม่จดสคริปต์ก็เลี้ยงไม่ขายออกกันนะครับ อ่า ถึงเพื่อนๆชาวใต้นะครับ ที่ติดตามผมนะครับ ต่อไปผมมาทำสองเวอร์ชันนะครับ จะมีในคลิปหนึ่งจะมีสองเวอร์ชันมีทางมีทางภาษากลาง แล้วก็ภาษาใต้ครับ ก็ทำถึงสองเวอร์ชันเลย เอาใจคนใต้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดครับ